หืม ลูกพวกเดินลับล่ะ เดินกำลับเขาก็หลีด้วยฮะ จ้องได้จ้องเหยอ มีจะสั่งวันสองป้าเป็นไต้เงินนังลูก อยู่ที่ไหนไต้ก็โจลง ไต้ต่ำโจง แม่ก็ แม่ก็เหตุการณ์ขายของแม่ก็เจอก็โจ แม่ก็โจพ่อก็โจไต้ก็โจมันได้เป็นตั้งทุกข้างเลย เขาบ่ไม่รู้ เฮียนเบอร์สังแล้วโจเนี่ยป้อป้อป้อง ไต้ก็ โจ เรียนกีตาร์ก็เจมป้าห้องความก็เจมป้าเรียนสเก็ตก็เจมป้า เฮนลิงในออนไลน์ก็เจมป้า มันเป็นตั้งทุกขาไต้กันน่ะ เออ ก็เพิ่มอันเจิมป้าอันเจิมโจนั้นก็เบอร์สางก็เพิ่มและนั่งเรียนเกมดีๆ เออ กำโปป้องไงกำเมป้องไง <coughs> บ่ก็อยู่กับจ้องนั่นแหละ เออมันได้เลยลูกเจ้าแห่อะเจ้าก็เจ้าแห้งหมอกเจ็ดไหนแน่ลูก เขามาตุ้งซ้อมมันบ่หลุดลูกเจ้าแห้ง พอมาตัวเสียวบ่ว่ามาตุ้งซ้อมยาวมือก็มือ มือซุงซ้อมแห่ เออพอซุงซ้อมยาวก็มีการทางอ่ะ หมอกสิบเอ็ดโมงควายนี่ซุงซ้อมยาวล่างยาวสังยาวชิมยาวเรียนแล้วก็นั่นแหละเรียนโดดถึงสามสี่ไหนเพิ่นก็เป็นหัง Wi-Fi ก็มี เรียนเกมนั่งให้เรียนมาพำพก็ว่าทั้งนั้นแหละ เออบ่สามนายสี่นายที่ไหนได้ว่าความพลาเนี่ยจะเสียว่าว่า ว่าความพลาให้จุมองสองจุมอง ตัวว่าความพลายาวเนี่ยเออหัวเขาคำเขาสั่งได้มันได้มีก็ตั้งกินมันก็ได้รู้ก็ มันบังคับต่อถึงสิบเอ็ดสิบสองนายไกนวลก็แล้วนั่นแหละเรียนละเกม บอกก็ป้องแม่ก็ป้องเผอก็ป้องพงก็เผอก็มาเอาส่งนั่นแหละ กีตาร์มันโลไห้ก็แล้วถ้าเกี่ยมโลเอากาก็แล้ว เอาพงสองลูกให้มันเป็นนังบ่ได้ซื้อบันปะว่าปะว่าปั้นอันใหญ่ๆสองลูก ป้อเยอะพงสองลูก หืม ป้อได้ซื้อบันแทงลูก เพราะล่ะ พงสองลูกสามลูกป่วย ก็ อาความอังกฤษเขียนเขียนโทนิโอผู้เหมือนหนึ่งไต้ว่าอ่าเรียนเกมเห็นมอความอังกฤษมาน้องแต่เขียนโทนบ่ทางแต่กว่าสามลูกก็ เป็นหังเขียนก็เป็นหังเฮาใต้ชื่อไงเฮาใต้มีดังชื่อไง อันสอนมาจะในการอังกฤษลืมก็หมดก็เป็นหัง ไล่ชี้ข้อก็เป็นทั้งการอังกฤษไล่ลิกชี้ตัวก็เป็นทั้ง บ่ได้ชื่อบันแทงบ่งกวยกับพงสามลูกปาวปั้นกวยกับสามอันบ่ได้ขึ้นชื่อบันแทง ขอนเฮาใจใต้เกี่ยวไว้จอนเฮาใต้เกี่ยวซ้อมเกมนั่นไง ไล่ลิกชี้ตัวก็เป็นทั้ง บ่มว่าสัง บ่มุงมองสัง อันใต้สอนมา ลิกไทยกำไทยหัวลิงเกลียดลิกไต้หัว ไล่ชี้ตัวขึ้นลืมกว่ามุมมดก็เบอร์เรียนเกมน่ะอะไรให้ลืมกว่าเป็นมุมมดกูตัวก็มันเป็น บ่เป็นเจอสอนให้ใต้ติเรียนเกมในใต้เกี่ยวสอนให้ว่าใต้เกี่ยวเจอเลย ให้ใต้เกี่ยวเจอไว้ลูก น่ะ พ่อเหมือ จะเรียนเกมหือ ลาดแล้วลาดซื่อๆเลยกดใจหนึ่ง เขาหลุดตัดสินใจอย่าไปเรียนอย่าไปเรียนพ่อแม่อย่าไปเรียนตัวเก่า เป็นคือก็ตัดไรเกมเนี่ยใครเรียนที่ที่เก่า จอยยินมันไหนเอาในลาดซื่อๆเลย เพราะที่ปันเรียนให้มันบ่ เป็นอกเป็นใจ เออเพราะว่าแต่ว่าอ่าเรียนเออพงสามลูกในกวยกว่าลัดความอังกฤษโมเช้าเช้าชิวๆลัดตัวอังกฤษโมเพียวๆได้เออนั่นก็แค่มันเป็นตอนตัดใต้น่ะใต้ก็ดี หันพรดีมันน่ะเนาะ มันมันก็ หูละว่าถึงเมื่อนั้นมาได้แม่ก็ได้จ้วหมูกะอินเนาะอ๋อลูกใต้ ลูกค้า เรียนเกมเห็นมันลัดความอังกฤษแค่ไหนเอามือเร็ว พงน่ะไปกวยให้ลูก สามลูกนี่ พงตึงเรียนอะไรเที่ยงอูมันที่เขียนแท่งก่อนที่เขียนปากความจะปานก่อนโย ผู้เรียนเกมจะปานบ่ไหนผู้หมอความอังกฤษลูก เยี่ยวตัวแนวก็ไหนพงกวยกว่าขึ้นมังทางความจะปานนี่ในเออ เนาะ ผู้เรียนเกมเลยมันเขียนในลูก แล้วใจก้อนนำในลูก ความจะปานแล้วก็ในมังความ พูล่ะความโกริยาความเขียวมันที่หมัวมาเออ ว่าจะหนึ่งภาษาในไว้พงชิบลูกก็จังเป็นช่างล่ะ เนาะ อังกฤษเออมือเหลียวแล้วเราเสียได้เห็นอังกฤษน่ะ เอาอังกฤษตั้งแหละ ว่าทันเลยจอม เกมมาเตะๆเหมือนหนึ่งไต้วาง เออได้เขียนอะไรเพราะว่านั้นได้พอขึ้นมาวนด้วยหลีลี พงนั่นไปกว่าให้ลูกความอังกฤษเลยขนาดเงา เอาสืบเรียนแทงอะไรลูกเพราะปันแห้งเออ เขาได้มีตังซื้อ ก้วยหนาว่า พอที่อยู่ไกลๆให้ปันแห้งไง ก็เปิดใจปอในมันเป็น มันเกี่ยวเกมนั่นน่ะเนาะ ว่าอยู่จ้อมกันให้หันใต้เล่นเกมให้ในใจปอติมฮับไหล หัวพอใต้อยู่ไกลๆแต่ อยู่ปอก็จังเรียกลายเจอมาวันก็เออ พอใต้เฮ็ดหนีว่าเออใต้ที่เฮ็ดหนีเออ เฮาปอหันว่า เกมเนี่ยมันมีปุ่นพรมันมีพรดีเออ อาเรียนเกมออกความมีเกลียดเดี๋ยวเลียดเออ เออพงนั่นไปกว่าให้ลูกพงนั่นไปเปลี่ยนหาง เนาะ แต่ก็เชื่อโจเอออาละ ห้องความมันเกลียดเดี๋ยวเลียดเออ เลยมาซ้อมเกมน่ะนาย ให้บ่ไตบ่เลยว่าไหนกว่าเนาะ บ่เหมือนบ่ถึงมื้อนั้นได้โอ้ลูก อำเจ้าว่าปอก็ก็อยู่ดีดียอมรับนายแม่ก็ดียอมรับปอก็ยอมดียอมรับ เนาะ แต่ก็ ก็ดียอมรับอันปู่ปู่นายๆก็ดียอมรับว่านายอ้าวลูกไต ดินเกมเฮหมู่ความเรียกชนะว่าไหน บ่ถึงมื้อนั้นว่าเออปอก็แค่ดียอมรับว่า ทางได้ปอก็ดีลักลายเจอว่า บ่ถึงมื้อนั้นนะเผาล่ะอยู่ห้องว่าอ่ะกำลังได้หลูเห็นอ่าลิกจะปานเออหลูเห็นความจะปานเออเรียนเกมทางเกมเออหลูเรียนเกมจะปานเออกำนั้นเนี่ยหลูหลูพงใจอย่างอีเนอหลูพงจะคึกเนี่ยไอ้ ไอ้พงเออเนี่ยก็คิดบ่ได้ชื่อมันไรโยถึงมื้อนั้นมาได้เนาะ ฮะ พรดีมันน่ะนั่นพรดีเกมน่ะบ่เหมือนจังนั้น อาจะปานยาวขึ้นมาเอาลิงเกลียดเอาลิเขไหนเออเขกุริยาให้ไหนเออ โอ้บ่เห็นอันได้เขเขากุริยาเขาไทยเขา อังกฤษเขาอันประเทศเกมขายเนี่ยมันไดีขายที่ทั่วนั่น หืม ได้ก็ได้เป็นเจ้าของเกมหมดนั่น อ้าวลีเตียนั่นบ่เห็นนั่นเนาะ ป้อมมนละอืมอืม หมลาดปอกมันนำปอปอลาดหนึ่งปอกก็ปอเคยลาดถึงถึงตีถึงตั้งมันอ่ะ ปอก็ลาดออกนะเกมเนี่ยปอมันเกียกนะ หมู่ตั้งเนี่ย หาลาดกันก็มันไปมันไปถึง ที่ป่วงมันน่ะมันหู้ที่ป่วงมันน่ะลาดกันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย มันหู้ที่ป่วงมันน่ะ